ครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับรีวิวสวยๆอีกคันนะครับ อันนี้เป็น Honda City นะครับนี่ Honda City นะครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ตัว อาร์ เอส นะครับนี่ตัว อาร์ เอส ตัว อาร์ เอส กับตัวธรรมดาก็จะต่างกันตรงที่ว่าเบาะหลังนี่จะแยกส่วนนะครับอ่านี่แยกส่วนนะแยกฝั่งโน้นแยกส่วนนะครับนะ อ่านี่คือจุดที่แตกต่างแต่รถคันนี้นะครับมาทำหุ้มเบาะแบบสวมเพื่อรักษาเบาะเดิม นะของเดิมอยู่อย่างเดิมใส่เบาะ นะสวมนี่รักษาของเดิม แต่ว่าสมัยนี้ทำหุ้มเบาะแบบสวมเนี่ยนะฮะก็มองแทบไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นตัวสวมอ้าวดูนะครับ นี่คืองานสวมของร้านคาร์ไบโปรดักต์นะครับนี่เป็นอย่างนี้นะฮะมีลักษณะพิเศษก็คือหนึ่งเราใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บนี่เป็นด้ายไนล่อนนะครับเหนียวทนหนังด้านหน้านี่เป็นหนังลามิเนตนะฮะอ่าลามิเนตคืออะไรเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูนะครับนี่นี่ส่วนของข้างหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวให้มาดูส่วนของข้างหลังนี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้ครับ เราทำกระเป๋าสองข้างนะครับด้านหลังเนี่ยหนังที่เราใช้หนาหนึ่งมิลเต็มแล้วก็มีฟองน้ำห้ามิลแล้วก็ลามิเนตฉะนั้นหน้าสัมผัสของตรงนี้จะเป็นหนังลามิเนตหมดเลยคำว่าลามิเนตคือการประกบด้วยรีดด้วยความร้อนแบบนี้ครับหนังหนาหนึ่งมิลอย่างนี้ ประกอบฟองน้ำห้ามิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดถ้าแบบทั่วๆไปนะครับของทาง ที่ขายตามท้องตลาดตรงข้างหลังนี่จะเป็นสปันบอลนะครับเขาเรียกว่าผ้าสปันบอลเอาเล็บขูดอย่างเงี้ยก็จะยุ่ยหมดแต่ของเราไม่นะครับของเรานี่เราใช้คุณภาพเกรด A นะครับนี่คือเกรด A เป็นอย่างนี้นะท่านสังเกตได้เลยนะครับเวลาท่านหยิบเบาะมาที่ว่าเป็นงานสวมเนี่ยให้ดูจากข้างหลังตรงนี้เป็นหลักนะครับนะถ้าลดคอสต้นทุนก็ต้นทุนราคาถูกเขาจะใช้สปันแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบางๆนะครับแต่ของทางร้านเราทำมาตั้งแต่สมัยสิบปีที่แล้วโน่นเรารักษาคุณภาพไว้ให้ท่านคุ้มค่ากับเงินที่ท่านเสียนะครับนี่คือหนัง ลามิเนตที่รีดด้วยความร้อนของงานคาร์ไบโปรดักต์นะครับงานทำเสร็จแล้วก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้นี่เห็นไหมครับ ในหน้าสัมผัสนี่เราจะใส่หมดเลยตรงเท้าแขนกลางนะครับเราก็เจาะรูช่องตรงนี้ก็ยัดลงไปเนี่ยฮะนี่นะครับนี่เห็นไหมฮะงานเป็นอย่างนี้ก็สามารถกลับปิดกลับคืนเลยอย่างเดิมได้หมดนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คืองานสวมคันนี้มาพร้อมกับปูพื้นนะฮะนี่ปูพื้น เกรด A นะครับหนังก็เป็นหนังตัวเดียวกับตัวทำเบาะใช้กันทนทนแล้วก็มีเส้นใยนะครับสามารถจะถอดออกได้นี่เส้นใยเสริมนะครับถอดออกมาดูนะครับเลยออกมาแล้วก็ถอดตัวนี้ล้างตัวนี้เป็นตัวหนานะครับนี่หนาเหนียวทนนะครับนี่เป็นงานตัวเกรด A นะครับนี่อย่างนี้เขาเรียกว่าเสริมใยไวนิลนะครับใยไวนิลก็คือใยพวกกลุ่มพลาสติกนี่นะครับนะเสร็จแล้วก็สามารถใส่กลับคืนได้นะครับ ชอบสีไหนมาที่ร้านนี่มาเลือกสีเราใช้เวลาผิดรอรับกันได้เลยนะครับ หรือสั่งไว้ก่อน มาถึงใส่เลยก็ไม่ต้องรอนานนะครับ ร้านอยู่ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซอยย่อยซอย เก้า นะครับ ซอยลึกนิดนึง ลานจอดรถสะดวกสบาย มีห้องรับรองลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับนี่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซอยย่อยซอย เก้า นะครับ ศูนย์ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอดมีแอดนำหน้านะครับ ซี เอ อาร์ เก้าเก้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ